สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยอยู่กับผมเองเซน เอ่อแซดแกสเตอร์บัสเตอร์อะไรสักอย่าง ก็นะครับวันนี้ ก็เรามาอยู่กันในตีสามนะครับ ก็จะมารีวิวเกมนี้นี่แหละนะ ว่ามันจะเป็นยังไงเนี่ยตีสาม แต่ถ้าเป็นท่านผู้ชมดูคงจะเป็นตอนเช้าใช่ไหม เออมาดูกันว่าไอตัวเนี่ยมันจะรู้เรื่องหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะขอเข้าไปนะครับ เฮ้ยท่านผู้ชมทำไมฉากมันดำอ่ะ ท่านผู้ชมก็ ก็คอมเมนต์กันหน่อยนะครับ เพราะว่าบางคนน่ะเขาก็เคยประสบปัญหาอย่างนี้แล้ว ถ้าท่านผู้ชมรู้ว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ก็ไปถามเจ้าของ เจ้าของเอิมเจ้าของทำเกมก็ได้นะ จริงๆไม่ไม่ได้มารีวิว Among Us หรอกนะ ก็จะมารีวิวอันนี้นี่แหละ เดี๋ยวเรา ออกแล้วเข้าใหม่กันดีกว่า โอเคนะ นี่ครับมันจริงๆแล้วมันไม่เป็นอย่างนั้นครับ จริงๆแถมเขาคงไม่อยากจะตื่นตีตอนตีสามจริงๆหรอก จริงๆอันนี้ผมตั้งเวลา <laughs> เอ้ยเดี๋ยวนี้มันตีสามสองโอ้ my god ทุยตั้งเวลาได้ไงเนี่ย อืมจริงๆแล้วมันตั้งเอง นะ จริงๆไอ้สองตัวเนี่ยผมเป็นคนตั้งมันเองนะ ผมเป็นคนประดิษฐ์มันเอง ก็นะครับ ก็เขาตัดต่อครับจริงๆมันไม่ใช่หรอกนะเจ้าของเกมเขาได้ เปิดเผยแล้วครับว่าเหตุผลที่มันเป็นอย่างนั้น เพราะว่าท่านผู้ชมเขาตัดต่อมากกว่าเพราะเกมเนี่ยเป็นเกมแต่งตัวฟรุ้งฟริ้ง นะ เป็นเกมสำหรับเด็กด้วยนะเข้าใจ สำหรับเด็กถ้าเป็นเกมแนวสยองขวัญก็สำหรับ แต่ใครไม่อยากอ่อน นี่ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้ผมสร้างมั่วๆเพราะผมไม่รู้จะสร้างตัวอะไรแล้ว อันนั้นนะครับ นั่นนะครับ มีแค่นี้ ก็จะมาดูว่าถ้าปรับเวลาแล้วมันจะรู้เรื่องหรือเปล่า นี่ถือว่ารู้เรื่องสุดๆแล้วผมเตรียมมีดมาเลยแล้วกัน โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรมาก นะ ส่วนเพชรอันนี้ผมไม่ได้เติมนะ มันมาอยู่แล้ว เนี่ยไม่ได้เติม แล้วหนึ่งพันหนึ่งพันห้าร้อยสี่พันนี่มันคืออะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแจกฟรีหรือเปล่าเนี่ยไม่แจกฟรีหรือเปล่า เอาล่ะ ก็ คลิปมีประมาณนี้นะครับ อย่าพึ่งนะครับ ผู้ชมสังเกตว่าผมไม่สามารถสมัคร Discord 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 ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำอะไรสักอย่างให้ดูนะครับ คือเข้ามาในเอ่อ อะไรสักอย่างนะครับ ก็อย่าไปสนใจอันนี้มันนะ คือผมโหลดโปรมาเล่น นะ เพราะว่าอะไรรู้เปล่า ถ้าโปรอันเนี้ยมันจะเสียเงิน แต่ผมโหลดเอานะขี้เกียจ นี่ท่านผู้ชมสังเกต คือผมลบข้อมูลไปแล้ว ผมลบข้อมูลจริงๆผมเคยทำแอนิเมชันอยู่ จริงๆตรงเนี้ย ผมมีดราก้อนบอลแล้วก็เอ่อ Undertale แล้วก็ Among Us แต่ว่า Among Us อันต่อตัวแล้วทำได้แค่เปลี่ยนสีเท่านั้นครับ คือไม่มีแบบ เอ่อใครเป็น impostor แล้ว เอ่อเป็น เอาแลบลิ้นออกมาแล้วก็หรือมีแต่มีดเลย ต้องเสกออกมาอย่างเดียว โอ้โหโคตรบ้า มีแต่เอ่อ อะไรไม่รู้นะ เอาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมค่อยสอนวิธีการโหลด อย่างแรกเลยนะครับ ผมโหลดเอาไว้เดี๋ยวผมจะให้ดู คลิปนี้อาจจะยาวสักนิดนึงนะ เพราะว่าจะมา อยู่ว่าถ้าอยู่ตอนตีสามมันจะเป็นยังไง แต่เป็นตอนเช้านะ ไม่กล้า ไม่กล้าตื่นตอนกลางคืนหรอกจะบ้าหรือเปล่าอยู่คนเดียวเดี๋ยวฮะ ผมอยู่คนเดียวเพราะว่าแม่ไปทำงานครับ นี่ครับ นี่ครับ ผมก็โหลดมา ซึ่ง บอกได้เลยว่าโหลดปืนมาด้วย นี่ครับ เนี่ยนี่คืออะไรไม่รู้น่าจะเป็นกระสุนมั้งครับ นี่ผมไม่เอา เอส ซี พี ศูนย์เก้าหก แล้วละกันนะ ข้ามไปเลยไอ้พวกเนี้ย นี่ Undertale วันนี้ครับ ก็มันจะไปเดี๋ยวผมค่อยรีวิวใหม่ เดี๋ยวผมขอแบบ ทำพวกนี้ให้เสร็จก่อนแล้วกัน ท่านผู้ชมครับ ผมรู้สึกว่า เอส ซี พี ศูนย์สี่เก้า นั้น น่าจะ บักนิดนึงนะ One Punch Man ก็บัก โอ้โห มีอะไรบ้างเนี่ย เอาเอาเอากลับมาแล้วกลับมาแล้ว โอเค ขออัดสักนิดนึง เอาใหม่ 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 เออ กว่าจะกลับมาต้องใช้เน็ตเยอะสักนิดนึง เรียกว่า Wi-Fi เยอะนิดนึงนะ นี่ผมเก็บทุกส่วนครบเลย แม่เจ้าคือแบบไม่มีอันไหนเลยที่จะ เหมือนของผมได้เพราะผมโหลดโคตรเยอะ มันใช้เวลาหานิดนึงนะ แต่ตอนเนี้ยเขาไม่ให้แบบไปโหลดฟรีๆแล้ว ถ้าจะค้นหาตะเข้าระบบหรือสมัครนะครับ ก็อันนี้ที่ผมเคยโหลดเอาซูเปอร์โซนิกมาด้วยแล้วกันนะ นี่คืออะไร มันคืออะไร เอามาสิ มือ เอ้ย เอาไว้ เอ้ยเอ้ย พอได้ พอได้ เอา sand มาด้วย โอ้ sand เวอร์ชันนี้ไม่มีอะไรมาก นี่เหมือนเป็นบลูเบอร์รี่ sand blue เรียกว่า blue เฉยๆดีกว่า ขี้เกียจเรียกว่าบลูเบอร์รี่ละ Among Us อ่า เดี๋ยวผมค่อยไป อ่านนะครับ นี่ก็ Among Us อันที่สองนะครับ ผมโหลดมาเพราะว่ามันน่าสนใจดี นี่ก็ Red Imposter ครับ Red Imposter หาไปเรื่อยๆ นะ เดี๋ยวผมขอตัดไปเรื่อยๆ